ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาชิมร้านหนึ่งนะจะเป็นร้านที่ดังมากๆเลยเนาะก็เป็นแบบว่าหมูย่างจิ้มชีสนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ร้านนี้เลยนะคะ นี่ ตอกย้ำความอร่อยด้วยพรีเซนเตอร์คนนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นหมูย่างแบบนี้นะคะ แบบเผ็ดนะคะ มีทั้งหมด5 step ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าน่ากินแค่ไหนเนาะ มาแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นหมูย่างแบบนี้เนาะหมูย่างแบบสุดเผ็ดระดับ3เนาะเดี๋ยวให้ดูแล้วก็จะมีต๊อกบกกีด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชีสนะ จะบอกว่าน่ากินมาก ต้องกินกับโซจูนะถึงจะอร่อย เดี๋ยวเราต้องรอให้ชีสมันเริ่มสุกก่อนนะถึงจะกินได้นะคะ นะนี่ มันก็จะเริ่มแบบว่าเดือดแบบนี้เนาะ ตอนนี้กินไม่ได้ต้องรอให้มันแบบว่า รวมตัวกันเป็นแบบว่าเหลวๆก่อนนะแล้วก็จะเอาหมูมาจิ้มตรงนี้นะคะ เริ่มเดือดละ ร้านนี้คนเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ว่าคนเยอะมากแล้วก็คนต่อแถวเยอะมาก ไม่ต้องแย่งเขา กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเครื่องสำอางกันนะคะ มาช้อปปิ้งเครื่องสำอางกันว่ามีอะไรน่าช็อปมั่ง เข้ามาใน Italy Shop เราเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าช็อปบ้าง คนเยอะมากเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันPink Day นะคะ เขาก็จะลดให้สำหรับคนที่มีบัตรสมาชิก แต่ก่อนเดินแรกก่อนนะ ว่ามีอะไรน่าซื้อมั่ง โอเคสำหรับใครนะคะที่มาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอน้องคนนี้ได้นะคะ เป็นน้องคนไทยพูดภาษาไทยได้เนาะคือไม่ต้องกลัวนะว่ามาช้อปปิ้งที่เกาหลีแล้วจะพูดแบบ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไม่รู้เรื่องนะ มีน้องคนไทยคอยบริการอยู่นะคะ ชื่ออะไรหนู
ชื่อซอนค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องซอนค่ะ
น้องซอนนะคะ ชื่อเกาหลีด้วยเห็นปะเออเนี่ยเห็นไหมน้องเขาก็แบบคอยแนะนำนู่นนี่นั่นให้เนาะตอนนี้มันมีอะไรบ้างที่แบบว่าเป็น
ค่ะ
best selling ของที่นี่
เป็นเฟซเบอร์ค่ะเป็น Photoshop
อ่ะหยิบมาสิ
โมเมพาเพลินก็ใช้
นี่ตัวนี้เลยนะคะ
ตัวนี้มันจะทำให้หน้าเราดูเป็นอะไรสุขภาพดีค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้ำจะเอาไปรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยถ้าเกิดใครมาแถวฮงแดนะคะ มาเจอน้องได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ